ข้าวหลาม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 เราจะมากินเน้นๆอันนี้กระบอกใหญ่หน่อยก็กระบอกละ20 บาท นะคะ ช่องปาริดาเนี่ยมันจะพ้นการกินหรอคะ นะ มาแกะดูกันแล้วบอกว่าเอาเนื้อขาวขาวไหมโอ้ขาวขาวแต่มันจะแกะยากนิดนึงเขาบอก เขาทำเปลือกหนาเขาอยากได้ให้ดูกระบอกใหญ่ เราจะกินอย่างเดียวไม่ได้เนาะเราต้องเอาความเพลิดเพลินด้วย แล้วก็กินไปบันเทิงไป อึ๊บ ว้าว <laughs> กินหลายรอบอะค่ะ อร่อย ก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเผาเองรอเองกินเอง ปีนต้นปีนกอไผ่เอง สมัยก่อน ปาริดาทำขายก็ต้องปีนกอไผ่เอง พี่ชายไม่ช่วย เขาบอกว่า มึงทำมึงก็ได้ตังค์เอง <laughs> แต่เขาก็กินนะ <laughs> แอบนินทาเนาะ แต่บางครั้งเขาก็ช่วยแหละ ช่วยตัดไม้ไผ่อย่างเดียว ปริยาทำเองปอกเองคนเดียวแล้วก็ไปขาย ถ้าขายเหลือกลับบ้านนี้พวกพี่ๆดีใจมาก คนเขาบอกโอเค <laughs> อิ่มแล้ว แค่อันหนึ่งเดี๋ยวกิน วันหลัง หมายถึงรออีกสักพัก ก็จะกิน <laughs> Sticky rice, coconut, a little salt and sugar, black bean. Okay, bye bye.